สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ RK Thai Kitchen สำหรับคลิปนี้จะเป็นการนำเสนอวิธีทำน่องไก่ทอดกระเทียมพริกไทยค่ะ ส่วนผสมและวิธีทำมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะทำการหมักไก่กันก่อนค่ะ ส่วนผสมและวิธีทำมีดังนี้ค่ะ พริกไทยดำหนึ่งช้อนชา กระเทียมหนึ่งช้อนโต๊ะ รากผักชีหนึ่งช้อนโต๊ะ นำส่วนผสมทั้งสามอย่างมาโขลกรวมกันให้ละเอียด ใส่น่องไก่หนึ่งกิโลกรัมลงไปในอ่างผสม ใส่เกลือหนึ่งช้อนชา น้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลครึ่งช้อนชา และรากผักชีกระเทียมพริกไทยที่โขลกไว้ลงไปค่ะ จากนั้นคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ใช้พลาสติกแรปหรือปิดฝาหมักไว้ในตู้เย็นประมาณหนึ่งคืนค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทอดไก่กันเลยค่ะ ส่วนผสมมีน้ำมันพืชสำหรับทอดสองถ้วยตวง และกระเทียมบุบหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงค่ะ ขั้นตอนการทำใส่น้ำมันสองถ้วยตวงลงไปในหม้อ ใช้ความร้อนปานกลาง รอจนกระทั่งน้ำมันร้อนจัด แล้วจึงใส่ไก่ลงไปค่ะ ทอดด้วยความร้อนปานกลาง จนกระทั่งไก่สุกเหลือง และเมื่อไก่สุกเหลืองได้ที่แล้ว ให้เพิ่มความร้อนขึ้น วิธีนี้จะทำให้ไก่สุกทั่วถึงและไม่อมน้ำมันค่ะ จากนั้นตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน และทยอยทอดไก่ที่เหลือต่อไปตามขั้นตอนเดิมค่ะ เมื่อทอดไก่เสร็จแล้ว ใส่กระเทียมบุบลงไปเจียวต่อได้เลยค่ะ เจียวจนกระทั่งกระเทียมหอมเหลือง แล้วตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน จากนั้นจัดไก่ทอดใส่จาน และโรยด้วยกระเทียมเจียว แล้วน่องไก่ทอดกระเทียมพริกไทยของเรา ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย พร้อมที่จะนำไปเสิร์ฟกับข้าวเหนียว หรือข้าวสวยร้อนๆได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชม แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ